นี่คือภารโรงที่ใช้ชีวิตแบบธรรมดา แต่มีทรัพย์สินกว่า 200 ล้านบาท โรนัลด์ รีดชายธรรมดาที่เติบโตในครอบครัวเกษตรกรที่ยากจน เรียนจบมัธยมปลาย ใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย เป็นพนักงานปั๊มน้ำมัน และเมื่อเกษียณก็ไปเป็นภารโรงในห้างท้องถิ่นแห่งหนึ่ง ชีวิตของรีดสมถะมาก ขับรถมือสอง ใช้เสื้อผ้าเก่าๆ บางตัวนำเข็มกลัดมากลัดไว้ และมีคนเคยจ่ายค่าอาหารให้เขา เพราะคิดว่าเขาเป็นคนไร้บ้าน แต่ไม่มีใครรู้ว่าเขาคือนักลงทุนซุ่มเงียบและชาญฉลาดที่มีวินัยสูงมาก โดยศึกษาการลงทุนจากหนังสือและ Wall Street Journal ที่ยืมมาจากห้องสมุดเป็นประจำ และเริ่มลงทุนเล็กๆ ตั้งแต่หนุ่มในหุ้นพื้นฐานดีที่เข้าใจ จ่ายปันผลเป็นประจำ และใช้เงินปันผลเหล่านั้นไปซื้อหุ้นเพิ่ม โดยยึดมั่นในกลยุทธ์ซื้อและถือยาว และไม่กลัวแต่ความผันผวนรายวันของตลาดที่แม้จะติดลบ เขาก็ยังคงลงทุนต่อไป ถึงแม้มันจะเพิ่มขึ้น แต่เขาก็ยังคงใช้ชีวิตแบบเดิม และทำแบบนี้มากว่า 60 ปี และวันที่เขาจากไป ผู้คนต่างตกใจว่าเขาเอาทรัพย์สินมูลค่ากว่า 200 ล้านบาทมาจากไหน นอกจากนั้นเขายังบริจาคเงิน 157 ล้านให้โรงพยาบาลท้องถิ่น 39 ล้านให้ห้องสมุดที่เขาเคยยืมหนังสือ และ 65 ล้านให้ครอบครัวกับเพื่อนรัก เรื่องราวของโรนัลด์ รีดพิสูจน์ให้เห็นว่า แม้ไม่ได้เกิดมาร่ำรวย แค่มีวินัยการเงิน รู้จักใช้จ่าย ใช้ชีวิตต่ำกว่าฐานะ และไม่หยุดเรียนรู้ คุณก็สามารถสร้างอนาคตที่ร่ำรวยได้ เหมือนที่บิล เกตส์ผู้ก่อตั้งบริษัท Microsoft กล่าวไว้ว่า เกิดมาจนไม่ใช่ความผิด แต่ตายทั้งที่ยังจนอยู่ นั่นแหละคือความผิดของคุณ